จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง 7HD และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.
คู่ที่2ของเราครับ
นาเชือกพิทยาสรรค์ครับ จะพบกับ ราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมนะครับ
ใช่ครับ
ลงสนามแล้วนะครับ นาเชือกกับ ทางด้าน
ราชประชาสมาสัย ฝ่ายมัธยมครับ นี่ครับทั้งสองทีมก็เดินลงเข้าสู่สนามนะครับ
นาเชือกนี้จากสารคามนะครับ มาจากอำเภอนาเชือกครับมหาสารคาม
นี่ครับ นี่ครับทั้งสองทีมก็จับมือ ทำความรู้จักกันครับ
และประชาสมาสายนี่มาจากสมุทรปราการนะครับ พระประแดง
ใกล้ๆแล้วนี่เองฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับเกมที่2ของเรากำลังจะเริ่มแล้วครับแอดอาร์ตครับ
ครับผม ขอบคุณผู้ตัดสินด้วยนะครับแหมอาจารย์ หล่อเลยครับสนามที่ 3คู่แรกผ่านไปแล้วนะครับคู่ที่2กำลังจะ
ใช่ครับ
ลงสนามแล้วครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
และประชาสมาสัยครับจะได้เขียนลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ
นะครับ
บุกจากซ้ายไปขวาในจอภาพของผู้ชมครับ
นาเชือกจะอยู่ในชุดสีม่วงนะครับ
ครับ
ส่วนราชประชา สมาสัยอยู่ในชุดสีฟ้าครับแอดอาร์ตครับ
ครับ
เอาละครับ ราชประชา มาที่เบอร์5
เพื่อเป็นการกระชับในการบรรยายก็จะเรียกนาเชือกกับราชสมาสัยครับอ้าวมาแล้วซัดลูกนี้
แล้วซัดลูกนี้แหม
ขุดดินไปหน่อยฮะ
ใช่ครับ
นาเชือกใช่ไหมสีม่วงเนี่ยโอเค
ใช่ครับสีม่วงครับแอดอาร์ต
มา
มาครับ ราชประชา จ่ายกลับมาข้างหลังให้เพื่อน ยังหาช่องอยู่แล้วจะโดนตัดบอลไหมแต่ลื่นไปก่อนครับ แล้วแกะออกมาตรงนี้ ยังไม่ได้ครับ กลับมาที่นาเชือกอีกครั้งแล้วลื่นครับกรรมการเป่าฟาวล์ครับ
โอ้โห ตรงนี้ ขอโทษขอโพยกันครับไม่มีอะไรครับ
ใช่ครับ
สำหรับ ทั้งสองทีมนาเชือกครับหมายเลข5เดี๋ยวดูฟรีคิกของ นาเชือกกันหน่อยครับนี่ครับจังหวะภาพช้าไปขวางครับ
เอาขาสกัดครับ
แต่ว่ายัง ลุกขึ้นไปเล่นต่อได้นะครับ
ใช่ครับ
หมายเลข11ครับจะเปิดเข้าไปครับนาเชือก มาสารคาม นาเชือกสารคามแล้วโอ
โอ้โห้
ย
บอลเลยออกหลุดไปเลยครับ
ได้ลุ้นเล็กๆมีเสียง
มีเสียงกรี๊ดขึ้นมาครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
กรีดเล็กๆ
นี่ฮะภาพช้าครับ
ถักเสาออกไปครับถือได้ลุ้นครับ
ใช่ครับ
ชมกันต่อครับ ตามชา ฝ่ายมัธยมด้วยนะครับเขาจะมีฝ่ายคือว่าฝ่ายมัธยมด้วย
ใช่ครับ
จากพระประแดงสมุทรปราการครับนาเชือกสีม่วงครับสารคามตัดมาได้ คือไปหลังเอา มา
ไม่รู้กันครับแต่ยังแก้กลับมาได้แล้วเปิดไกลลูกนี้มาย้อยๆแม่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นครับ
ครับ
แล้วจะสกัดกลับมาให้เพื่อนตรงนี้แต่บอลจะเลยออกไปแล้วครับ เป็นบอลของทางราชประชาครับฝ่ายมัธยม
หมายเลข7กับทันที
จากสมุทรปราการนี้เองนะครับ
ไม่ไกลครับ
ใช่ครับ
มาที่แถวจุฬาลงกรณ์ แต่ว่านาเชือกขึ้นมาจังหวะนี้ครับแทงขึ้นมาเคลียร์ออกไปได้ไหมออกไหมเอ้ามันติดน้ำ
แล้ว
พัวพันกันอยู่เรื่องเก็บได้ครับผู้รักษาประตูของราชประชาสมาสัย
เปิดเร็วมาเลยครับ จ่ายมาให้เพื่อนตรงกลาง ยังหาเพื่อนอยู่จังหวะนี้ หาช่องเปิด แต่กลับมาตรงกลางครับ ยังหาเพื่อนอยู่จังหวะนี้ ยังไงครับ ราชประชาแทงทะลุออกมาทางขวาตรงนี้แล้วเก็บบอลได้ ยังไงครับโดนสกัดไปได้ครับแล้วนาเชือก มาแล้วครับ เปิดออกมาทางขวา แหม สนามมันเปียกนะฮะน้ำมันขังเยอะครับแอดอาร์ต ก็เลยวิ่งกันยากนิดนึงครับ
ผู้สอนบอกว่าติดตัวหน่อยครับประกบห่าง
เอาละครับ
ครับผม
เปิดไกลมาตรงนี้ แล้วยังบังบอลกันอยู่ แต่เป็นลูกได้เปรียบครับแล้วมาแล้วครับราชประชา เปิดไกลมาแต่ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าครับ นะครับนาเชือก ลำเลียงบอลขึ้นมาครับเบอร์6อภิสรยังอยู่ที่เบอร์11ครับกิตติชัย ยังหาช่องกันอยู่ครับ
ก็เน้นหน่อยครับเพราะว่าพลาดในโอกาส ตกรอบก็สูงครับว่าเล่นแค่20นาทีครึ่งเดียว
ใช่ครับ
เอาแล้วจะตัดกลับมาครับนาเชือก ยังคลองได้ครับ
กลับไปที่กิตติชัยอีกครั้งครับ ยัง หาช่องอยู่จังหวะนี้แหมลื่นอีกแล้วครับ
แล้ว โอ้ย
ยังบุกกันไม่เข้าครับทั้งสองทีม
ครับ
ยังหาช่องกันอยู่ครับ พลาดแล้วก็อาจจะเสียโอกาสเสียประตูเลยครับ
กลับบ้านก่อนเลยนะครับถ้าพลาด
ใช่ครับ เน้นกันตั้งแต่เกมแรกเลยครับของทุกทีม เพราะมีผลทุกคู่ครับแพ้คือตกรอบครับแอดอาร์ตครับ
ขอบคุณคุณพีรพลด้วยครับ ช่วยกันทำมาหากินมากเลยบอกว่าใครอยากรู้ทีมไหนเตะคู่ไหนสนามไหนไปดูที่หน้าเพจมีลิงก์แปะบอกไว้ทั้งลิงก์ถ่ายทอดสดแล้วก็คู่ที่เจอนะครับโอ้โหนี่ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
ช่วยช่อง 7 HD ของเรานะครับแหม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
บางทีเรากวาดสายตาดูไม่หมดมันเยอะจริงๆนะ500กว่าทีมแล้วก็ไหนจะต้องโฟกัสในจอภาพบรรยายเกมด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม เตะที่ไหนครับเตะที่สนาม
สนามบอล <laughs> สนามบอล
บอล
เทพหัสดินสนามที่1สนาม1สนามเทพหัสดิน15คู่สนามที่2สนามจุฬาลงกรณ์15คู่และสนามที่เราพากอยู่เนี่ยสนามจินดารักษ์14คู่
ใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆกันหมดอะมาที่จุฬาครับเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงโวกเวกตะโกนก็นั่นแหละเดินมาถามแล้วว่าสนามไหนสนามไหน
ใช่ครับ
นะฮะ
แต่ทาง ช่อง7ของเรามีการปักป้ายบอกอยู่นะครับว่าสนามไหนอยู่ตรงไหนครับ ดูในเพจ Ch7HD Sport ได้เลยครับ
ใช่ครับเรามีแผงผังอยู่นะ อีกอย่างหนึ่งที่มีก็คือว่ามี
ใช่ครับ
ผังของสถานที่นะครับ
มีบอก ใช่ครับ แล้วเปิดมาจังหวะนี้แต่ รับบอลกระชอกไปหน่อยครับ แหม เกือบได้เปรียบเลยครับ
ครับ
มาที่นาเชือกครับกิตติชัย ลำเลียงบอลขึ้นมา จ่ายออกไปทางขวาแล้ว มาให้เพื่อนจังหวะนี้ยังหาช่องอยู่ เปิดไกลออกมาแล้วได้ด้วยครับเบอร์10จะตวัดกลับมาให้เพื่อนแหม แต่บอลเสียแล้ว บอลเคลียร์บอลออกไปครับ ทางราชประชา แล้วมาจังหวะนี้ครับ นาเชือกกิติชัยจะลองยิงไกลแต่โดนสกัดออกไปครับ
โอ้โหลูกนี้ พี่เกเล่นดีนะเนี่ย
กะซัดเต็มข้อเลยครับใช่ครับ
หมายเลข 11ของนาเชือกครับ
กิติชัยครับ
ครับ ชมต่อครับนาเชือก 1-2 สั้นๆ เข้ากลางมา ได้ไหมลื่นไปหน่อยครับแต่ยังเก็บได้อัดเข้าไปเลย อภิสรครับ กลับมาที่เอกลักษณ์ของราชประชาสมาสัยคืนกำลังไป หัวยาวขึ้นมาครับ บอกตะโกนบอกเพื่อนหลังเข้าหลังเข้า
แล้วราชประชาจังหวะนี้ จ่ายออกมาแต่นาเชือกสกัดกลับไปได้
ครับ
แล้วบอลอยู่ที่ตรงกลาง ยังแคะกันอยู่ เป็นบอลของทางนาเชือกครับแล้วเปิดไกลๆมาลูกนี้ แหม บอลมันไม่ตรงตัวครับแอดอาร์ต
เล่นยากไปหน่อยนะที่มุมธงครับ
ใช่ครับ
คืนกลับไปให้เพื่อน ยัง ไม่ออกครับ
ยังได้อยู่ครับ
หมายเลข5กิติการ เข้ากลางมาครับอภิสร กลางโสภาครับ ยกไปตรงกรอบเขตโทษอ้าวล้มไปแล้วครับ
ผู้รักษาประตูของราชประชา โยนไกลออกมาครับแล้วเหมือนจะแรงไปหน่อยครับแหมนี่ฮะอ่านทางบอลดีฮะทางเบอร์11ของนาเชือก
รับชมได้ทุกช่องทางเลยครับทาง Facebook Ch7HD Sport นะครับ อย่าง YouTube ด้วยแล้วก็ทาง TikTok เนี่ยมัน แอปพลิเคชันมันปักได้แค่ลิงก์เดียวใช่ไหมแอดโมดเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอาจจะเป็นสนาม1นะ
ใช่ครับ
สนามที่ 2 3เนี่ยอยากดูใน TikTok เนี่ยคุณต้องมาดูในเพจของ บ้านฟ้าครับ Facebook
เอาละครับ ราชประชาได้เตะมุมครับ
รปรอักษรย่อรปรโค้งโอ้
แล้วโอ้
ย
ย
ใครเข้าก็ว่าเห็นนะฮะ
แต่เราไม่เห็นเมื่อกี้
โอ้
นี่ครับ FC เบอร์10ราชประชาครับ
นี่ฮะโอ้โหภาพช้านี่ครับ เต็มศีรษะเลยครับโอ้โหเน้นแล้วครับไม่ตรงกรอบครับ
ใช่ครับ
นานๆจะบุกมาทีเกือบไปเหมือนกันครับ
มีได้ลุ้นครับแล้วนาเชือกจังหวะนี้โดนสกัดบอลไปได้ แล้วเคลียร์บอลยังได้อยู่ครับนาเชือก ยัง เปิดเกมบุกไม่เข้าครับแล้วจังหวะนี้มาที่เบอร์10ครับ ศิวกรเบอร์10ของทางนาเชือกครับ แล้วราชประชามาอีกครั้งครับ ยังรอเพื่อนวิ่งขึ้นมาอยู่ครับแล้วลื่นหนึ่งที
ใครไปเตะแกวะนะ
ไม่มีครับ
<laughs> ลื่นเอง
เอาแล้วครับสกัดลูกนี้ยังไงฮะ ผู้รักษาประตูของ ราชประชายังรับบอลไม่ได้ครับแล้วมาให้เพื่อนที่จังหวะนี้
ครับ
เลี้ยงหลุดมาเองแล้วยิงลูกนี้แม่
โอ้โห
มีได้ลุ้นอีกเลยครับ
อุ้ยนี่ทำไปเล่นไปนะครับครองบอลเยอะก็จริงครับนาเชือก
ใช่ครับ
แต่จังหวะจบไม่มีครับแต่ว่าเป็นราชประชาสมาสัยครับ
เนี่ยฮะสวนกลับแล้วมีลุ้นทุกลูกครับ
อุจะโดนเอาครับ อุ้ยแล้วสนามชื้นๆแฉะๆแบบนี้ยิงแบบนี้ได้ลุ้นเลยครับน่ารักน่าลุ้นเลยครับ ราชประชาสมาสัย
แล้วหนาเชือกมาได้หนึ่งกรีดอีกแล้วครับ
เอามันได้หนึ่งกีดเหรอ
ใช่ฮะ
<laughs> แจ้งคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างนะครับ บอล 7HD ในปีนี้เนี่ยใช้เวลา 7HD เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนตัวกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
กี่คนก็ได้นะครับตลอดเวลาเลยครับ แต่ว่า เปลี่ยนออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ไม่ได้
ใช่ครับ
เกือบจะเหมือนฟุตซอลแต่ว่าไม่เหมือนนะฮะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนกี่คนก็ได้เปลี่ยนทั้งทีมก็ได้เปลี่ยนตลอดเวลาก็ได้นะฮะแต่ว่า
แต่กลับเข้าไปลงเล่นอีกครั้งไม่ได้ครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับตอนแรก ใช่ครับตอนแรกมีการเข้าใจผิดว่าเปลี่ยนแล้วแบบกลับไปเล่นใหม่แบบฟุตซอลได้ไหมอะไรเงี้ยกึ่งๆก็คือว่ากลับเข้าไปไม่ได้นะครับ
แล้วมาดูจังหวะนี้กันครับแอดอาร์ตครับหนาเชือกเปิดยิงเข้ามาแล้วแม่ เซฟไปได้ครับ
โอ้ผู้รักษาประตูครับของ
ราชประชาครับ
ราชประชาสมาสัยครับปิยะสำราญครับจากลูกยิงของ กิตติการครับดูครับวางเท้าดีครับ แล้วตกพื้นหนึ่งทีแล้วปัดครับนี่ครับภาพช้าของจริงครับมีให้ดู <laughs> ใช่ฮะ
เซฟสวยๆครับ แล้วเปิดมาอีกครั้งครับลูกนี้แต่บอลเลยครับ แหมออกไปไกลเลยครับ
นี่ภาพจับมา
หน้าตาดีด้วยฮะ
ปิยะฮะ
ทางใช่ครับ
ผู้รักษาประตูของราชประชาสมาสัย
ทุ่มมาลูกนี้ ราชประชาครับ
ครับ
จ่ายมาให้เพื่อน มาเลยครับแล้วแกะออกมาจังหวะนี้ทางซ้ายครับ พุ่งออกมาแล้วโอ้โหเสียบไปออกไปก่อนครับ
โอ้โห โดนบอลครับแต่ว่าต้องระวังด้วยนะครับ
ใช่ครับ
หมายเลข 9นี่เอกลักษณ์ครับ ของราชประชาสมาสัย
กรรมการเตือนครับ นี่ครับภาพช้าครับจังหวะสกัดเมื่อสักครู่นี้ โดนบอลก่อนนะฮะ แล้วเปิดลอยๆมาโอ้โหเข้าตัวผู้รักษาประตูของนาเชือกครับ แล้วนาเชือกมาแล้วครับ เบอร์ 7พีรพันธ์ จ่ายมาให้เพื่อนครับ ตรงกลางตรงนี้ มายังไงครับ แล้วเหมือนบอลจะแตะเลยตัวไปหน่อยครับ แล้วสกัดไปได้ครับ
การเข้าทำของหมายเลข 9นะครับสุภชัยกาสังครับ ของนาเชือก นี่ครับเปลี่ยนตัวตลอดเวลาเลยฮะ
ใช่ครับ ไม่ต้องรอบอลตายด้วยฮะสามารถเปลี่ยนได้เลยครับ
ใช่ครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ในสนามมี11คนฮะ
<laughs> เราเตะกัน7คนครับ
<laughs> หยอกหยอกอ้าวราชประชาสมาสัยครับ สมุทรปราการ วัยรุ่นพระประแดงครับพระประแดงเปิดเข้ามายังได้ลงไปใหม่ครับหมายเลข14
แล้วเปิดมาตรงนี้บอลเลยออกไปครับ
นิ ดเดียวฮะนิดเดียวฮะ
นิดเดียวออกไปสนามแรกแล้วครับ
ใช่ครับ <laughs> นี่ครับขอบคุณคุณ สุภศักดิ์ด้วยครับสุรศักดิ์ด้วยบอกว่า ราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมเนี่ยใช้นักกีฬาฟุตซอลมาเล่นทั้งหมดเลยนะครับข้อมูลขอบคุณด้วยบางทีเนี่ยขอบคุณมากใช่ครับบางทีข้อมูลเชิงลึกเนี่ย
โอ้โห ขอบคุณข้อมูลครับ ทางเราก็ไม่รู้ครับมัน
ใช่ครับชื่อเล่น
500ฮะ
ใช่คุณ
503ทีมใช่ไหมฮะแอดอาร์ต
นะฮะ คุณพ่อเปิดร้านอาหารอะไรคุณแม่ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยข้อมูลเชิงลึกนะฮะเอามาแซวเอามาบอกต่อกันได้นะครับขอบคุณด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
แล้วนาเชือกมาจังหวะนี้กิติชัย เปิดบอลไปที่ทางซ้ายครับ ยังหาช่องอยู่ครับ จ่ายมาตรงกลางแล้วโดนสกัดบอลไม่ได้ครับราชประชา แล้วบอลออกไปครับ
ทำการแข่งขันแค่20นาทีนะครับไม่มีพักครึ่งนะครับก็คือว่าครึ่งเดียวจบเลย
ใช่ครับ
ในรอบเฉพาะในรอบแรกๆนี้ก่อนนะครับในรอบ503ทีมเนี่ยเป็นแบบนั้นนะครับ14คู่ในสนามที่3ครับ
แล้วเปิดมาจังหวะนี้ ราชประชายังสกัดบอลไปได้ครับแล้วจะเล่นเร็วลูกนี้วิ่งมาแล้วครับ แต่ มีทางนาเชือกตามมาสกัดบอลไปได้ครับ เอาแล้วครับ มาที่ นาเชือกครับ กิติชัย
ใครเขายิงกันนะ
ไม่ใช่ครับจุดประทัดครับ
อ๋อ <laughs>
ต้องขออภัยผู้ชมทางบ้าน ในไลฟ์ของเราด้วยนะครับผม
คือต้องแจ้งอย่างนี้ตรงใกล้ๆบริเวณสนามที่3เนี่ยเขามีศาลเจ้าที่แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สักการะนะครับ
ใช่ครับ
อาจจะมีมาบ่อยๆหน่อยเนาะถ้าเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่
<laughs> ก็ ไม่ว่ากันนะครับก็เป็นเจ้าที่เจ้าทางรวมถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้สนาม 3 โอ้โห
ใช่ครับ แล้วยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
ลูกนี้จุดประทัดทีหนึ่งมาเลยครับ
มาแล้วครับท่าดีใจครับ
<laughs> นี่
เบอร์5ครับกิตติการครับ ทางนาเชือกขึ้นนำครับ1-0ครับนี่ครับภาพช้าครับ
โอ้กิติการแล้วแกได้ยินเสียงประทัดไม่ได้เลยครับแกคึกครับ กิติการครับโอ้โห เสียงประทัดมาเท่านั้นแหละครับนาเชือกซัดเลยครับ1 ตุง
ขึ้นนำ 1-0เลยครับ
ครับ โอ้
โอ้โห พลังประทัดเหรออาจารย์ครับ
ครับผม
นี่ครับ เปิดบอลไกลๆออกมาจะเอาอีกลูกไหมครับทางนาเชือก
เนี่ยคุณผู้ชมบอกต้องมีแก้บนแล้ว <laughs>
นี่ฮะลูกยิงจุดประทัดครับ
จัดไปครับได้คอนเทนต์อีกหนึ่งชื่อครับกิติการ จัดไปลูกยิงติดประทัดครับ เอาขึ้นมาบ้างครับ
มาราชประชาครับ จะตีเสมอได้ไหมแล้วแหมสกัดบอลแต่
โอ้โห เขาข้างหน้าต่างครับคุณผู้ชมไม่เข้าครับ
ใช่ครับ
นี่ครับหมายเลข6ครับ อัครพล
มีได้ลุ้นอีกแล้วแล้วสนามหนึ่งเหมือนจะเฮกันอีกแล้วครับ มาดูของเรากันครับนี่ครับภาพช้าครับ ยิงเข้าหน้าต่างครับ แล้วมาอีกครั้งครับราชประชา ยิงไก่ลูกนี้โกเซฟไปได้
โอ้นี่สวัสดีคุณเอสุดหล่อด้วยครับแอนโมด
ครับผม
คุณเอสุดหล่อนี่เขาน่ารักปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็น คุณผู้ชมอยู่ทางบ้านที่รู้ข้อมูลทุกอย่างบางครั้งมากกว่าพวกเราอีก
อ
<laughs> แล้วก็จะมาช่วยพูดใน
๋อใช่ครับ
ไลฟ์สดนะครับ
ครับ
บางคนมาถามอยู่ดีมาถามแอนมดทานข้าวยังทีมงานทานข้าวยังอันนี้ก็น่ารักแล้วก็จะมาบอกข้อมูลว่าใครถามอะไรแล้วก็
ครับผม
ผู้ใหญ่อาจจะยังไม่เห็นหรือดูไม่ทันเนี่ยคุณเอสุดหล่อเขาจะมาช่วยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ
นี่ครับ นี่ครับก็บอกครับ
ใช่ครับ
สนุกทั้ง3สนามเลยเอาแล้ว
ใช่ครับขอบคุณคุณ
2-0 แล้วครับ
โอ้โห
เราอ่านคอมเมนต์แป๊บเดียวครับ
แล้วลูกนี้
จากเบอร์ 7ครับ
คุณเอสุดหล่อยิงไม่ใช่ฮะเป็นอะไรพีรพัฒน์ครับ
ครับผม
โอ้โหว้าว
นี่ครับท่าดีใจครับ
พุกแกมาลัวตามประทัดนะครับนี่ครับภาพช้าครับ นี่ครับ นี่ แล้วอ๋อ ชิงตัดหน้าผู้รักษาประตูครับแล้วก็ปาดเข้าไปครับ
ใช่ครับ ขึ้นนำ2-0ครับจากพีรพัฒน์ครับ
พีรพัฒน์ แจ่มสุวรรณครับ
อ่านคอมเมนต์แป๊บเดียวครับ 2-0 เลยครับ
ใช่ครับนาเชือกจากมหาสารคามครับออกนำ ราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมสมุทรปราการไปแล้วครับ 2-0
แล้วมาอีกครั้งครับ ยิงไกลลูกนี้แต่สกัดไปได้ครับ ยังตามมาเก็บบอลอีกทีครับ ทาง กิติการครับ แล้วบอลออกไปครับ
อุ้ยเล่นสบายเลยครับ
ขึ้นนำ 2-0 ครับ
ใช่20 นาทีเนี่ย
นี่ฮะ มาอีกครั้งครับแต่บอลออกไปอีกครับ
คู่ที่2 ของวันนะครับคู่นี้
เริ่ม ใช่ครับ
สนามที่3ครับอยู่กับเราแอดอาร์ตแล้วก็แอดโมสครับ
ใช่ครับ
แอดเต้อยู่สนาม1ฮะแอดต้นอยู่สนาม2เดี๋ยวมีแอดพี่นัทด้วยแอดปุ๊กคนสวยด้วยแอดมอนอีกโอ้โหเยอะแยะแอดพี่เอ็กเดี๋ยวตามมาแอดเอกอีก
ใช่ครับ
โอ้
เรามีแอดปุยด้วยนะครับเพิ่มมาอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ แอดปุ้ยด้วย
แล้วราชประชาสมาสัยครับ กำลัง หาทางเพื่อจะทำคะแนนคืนครับ จ่ายยัดมาตรงกลางแล้ว จับบอลไม่ดีครับเป็นบอลของทางนาเชือกครับ อยู่ที่เบอร์2จ่ายออกมาตรงนี้ แล้วกิติการ กรรมการให้เล่นต่อครับ แล้ว สกัดมาลูกนี้กรรมการเป่าฟับ
ฟาวแล้วครับ ขอโทษเพื่อนแล้วครับรับใบเหลืองไปด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับหมายเลข5ของราชประชาสมาสัย ศิลพัฒน์ครับ
นี่ครับภาพช้าครับ
ใบเหลืองเนี่ยก็จะมีค่าปรับใบละ 30,000 นะครับ
เยอะขนาดนั้นเลยฮะ
ไม่ล้อเล่นครับ
แล้วมาครับเปิดบอลไกลครับนาเชือกลูกนี้แล้วมงโอ้โห
โอ้โห ใครเข้าก็ว่าเห็นใครเห็นก็ว่าเข้าครับ
แล้วจบเกมเลยครับ
จบเกมครับ ดูภาพช้าปิดท้ายกันสักนิดนึงสวยๆจากทีมงานครับเช็ด
นี่ฮะ ย่อมงครับถ้าเข้านี่ลูกสวยๆของวันนี้เลยฮะ
ครับ ครับผมครับ ครบ20นาทีครึ่งเดียวนะครับ
ใช่ครับ
โรงเรียนนาเชือกจากจังหวัดมหาสารคามครับเอาชนะราชประชาสมาสัยจากพระประแดงสมุทรปราการไปได้2-0ครับคู่ที่2ของในสนามที่3ครับคุณผู้ชม
ใช่ครับผม นี่ครับ ทั้งสองทีมก็มาขอโทษขอโพยกันครับ
ครับผม
หนักกันในเกมครับ
ใช่ เราจะไม่หยุดนะคุณผู้ชมคือเตะ20นาทีครบเนี่ยเปลี่ยนคู่เนี่ยก็ต่อเนื่องกันไปเลย
เราก็ไปกันต่อเลยครับแอดอาร์ตครับ
ใช่เพราะฉะนั้น ดูกันยาวๆนะครับ
ใช่ครับผม
2-0แต่คู่ที่2ของวันนี้นะครับ ในสนามที่3สนามจินดารักษ์นะครับ สนามแรกเนี่ยสนาม เทพหัสดินนะครับสนามที่2สนามจุฬาลงกรณ์แล้วก็สนามที่3ในสนาม จินดารักษ์นะครับ
ใช่ครับ
ในส่วนของการถ่ายทอดสดฟุตบอลแชมป์กีฬา7 HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 นะครับ ใน สนามที่ 3 ครับนี่คือไฮไลท์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่ฮะท่าดีใจลูกแรกครับ
กิติการ น่ารักน่าลุ้นเลยครับ จะยิงแถว 2 ได้คมนะครับ นี่ฮะ
สุดยอดครับ ลูกยิงจุดประทัดครับ
<laughs> ลูกที่ 2 จากหมายเลข
นี่ฮะลูกสองครับ
7 ครับ พิรพัฒน์แจ่มสุวรรณ สวยงามตามท้องเรื่อง
มีท่าดีใจครับ คนละลูกครับคนละท่า ถือว่าเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆครับของรายการของเราครับอาจารย์ครับ ปาดหน้าผู้รักษาประตู ยิงเข้าไปเลยนะครับ
ครับ ในส่วนของแชมป์กีฬา7 HD ใช่ไหมครับ 2025 นะครับร่วมเชียร์โดยน้ำนมถั่วเหลืองนักตัดซอยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยาดมตราโบแดง เสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวลต์ โรงพยาบาลบางประกอบ1ประกันภัยไทยวิวัฒน์ PMCU ศูนย์กีฬาแห่งกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู .tv และบักกะบูช็อปครับครับเดี๋ยวชมกันต่อในคู่หน้าเลยครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ